นะครับ ดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อให้นักกีฬาน้องๆ
ขณะนี้เวลา 9:48 นาทีนะครับ ถ้า
เทศบาลตำบลโคกศรี แขกผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมการแข่งขันนักกีฬาทุกท่านครับ กับผมนายพลากรพิติ สภาผู้แทนราษฎรมีความยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่เอื้ออำนวยให้ประชาชนสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง
ครับโอเค ขอบคุณมากครับเอามือแต่อะไรเพื่อน
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการเล่นกีฬาและออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายเสพติดหน้าในมือนี้เพื่อจัดการแข่งขันฟุตบอล เป็นการแข่งขันแบบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านสสพลากรพิมพนิตท่านประธานในพิธี ขอบพระคุณ นะครับท่านนักกีฬา
หนึ่งครั้ง <laughs> ว่าแล้วโอ้โห สวยมากลูกนี้
ไปเรื่อยๆ นะครับตอนนี้มีประตูเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ยังไม่ผ่านยังที่บังลือบังแล้วบังลือคืนผู้รักษาประตูโยกยาวขึ้นมาเป้าหมายที่เจ้าแอดไอ้สี่โยกยาวขึ้นมาไม่ข้าเขาใต้โคนแล้วโอ้โหเข้าสองเจ้าพุทธิชัยสุดาชนครับหรือเจ้าติวเจ้าดิวครับโอ้โหท่านนายกโอ้โหยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านไปที่หมายสี่ทันไม่ทันเจ้าฟิวเจอร์ เหลียวจีฟิวแล้วก็ฟิวเจอร์ฟิวแล้วก็ฟิวเจอร์ทันโอ้โหตอนนี้ว้าว โอ้โหจะมาเสือพงศรีครับท่านประจักษ์ผู้แลขับครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม โอเคครับ เข้าสู่พิธีการครับเข้าสู่พิธีการครับพบกับนาดี สนามที่2ครับรอบสี่ทีมครับเป็นการพบกันระหว่างสัมผัสมือเลยครับโอเคครับเดินสัมผัสมือเลยครับขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจจากท่านสสพลังคุณพีนะครับว่าที่สจครับเรียว ปฐมพงศ์ ต่อเป็นตาโอ้โหลองใส่ โก้โก้โก้ เอาแล้วโอ้โหใส่ขวาเข้ามานี้ครับเจ้าคอพีแล้วก็พิมพ์พีแล้วก็พิมพ์สัญญามา โอ้ เป็นหมายเลข10ครับวีรพจน์
ได้ปะเหมือนปะ
บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายทุกประการ สมควรได้รับการขอบคุณ ขอเสียงตบมือดังๆครับ เชิญนักกีฬาขึ้นรับมอบรางวัลครับ
ยินดีด้วยนะครับ เตรียมไว้นะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานครับ ขอบคุณนักกีฬาทีมฟุตบอล RDA ครับ
กระดก เดี๋ยวใครมี add ไลน์รับรูปด้วยนะ สวยครับสวยครับยืนเลยครับยืนตัวตรงเลยครับ อย่าซ้อนกัน
ยาเสพติดท่านพลากรพิมพานิช
อย่าซ้อนกันอย่าซ้อน มัน
ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ
หมด ต้องขนาดนี้มันจะไม่หมดนิดนึง
ต้องครับเท่ากลาง หนึ่งสองสาม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
กระโดดเลยครับนี่แหละครับเท่ๆหน่อย
เอาถ่ายรวมครับมายืน
โอกาสนี้ผมขอถือโอกาสกราบเรียน โอกาสนี้ครับท่านจะส่งมากกว่า 3 ทีมแต่ละตำบลนะครับผม
ส่งมากกว่า 3 ทีมแต่ละตำบลนะครับผม เงินรางวัลรวม 100,000 บาท ก็จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลต้านยาเสพติดของคณะกรรมาธิการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดนะครับจัดที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขัน2อำเภอคืออำเภอฆ้องชัยและอำเภอยางตลาดวัตถุประสงค์ก็ให้เยาวชนและประชาชนหันมาเล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติดครับ